ฉลามตัวใหญ่มาก โอ้โหฉลามหัว จะโดนแล้ว
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสามหมูซ่านะคะ ก็ยกแก๊งนะคะมาเที่ยวทะเลนะคะ และตอนนี้เราก็จะมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ เราจะมาหาเกมอะไรเล่นกันดีก็คือ
อะไรคะ
เกมปลาฉลาม
ปลาฉลามกินคน
เกมปลาฉลามท้อง เกมหนีปลาฉลามท้อง
ใครเราใครท้อง
ปลาฉลามกินคน
ไม่เอาเอาฉลามกินคนก็พอเดี๋ยวฉลามท้องเดี๋ยวค่อยคิดคอนเทนต์หน้าโอเคไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาหนึ่งคนที่เป็นปลาฉลามก่อน สองคนเลยเหรอ ปลาฉลามต้องมีกี่ตัว หนึ่งตัวโอเคมาล้างน้อยออกกัน
ตัว
พี่พี่โตเป็นปลาฉลาม นี่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่โตเดี๋ยวเราบอกเขตก่อนแค่ตรงนี้นะนี่แค่ตรงนี้นี่ ห้ามห้ามหนีเกินตรงนี้นะ โอเคปะ อยู่ในช่องนี้นะ พร้อมแล้วนะทุกคนต้องหนีปลาฉลามแล้วพี่โตก็จะทำภารกิจสำเร็จก็คือต้องกินให้ครบสามตัวนี้ไอ้สามคนนี้เพราะพี่โตเป็นตัว พร้อมยัง เริ่ม เริ่มเลยกินใครก่อน กินใคร อ๋อมีอาวุธโยนใส่ปลาฉลามเลยด้วยอุ้ยต้นน้ำโดนกินแล้ว ต้นน้ำตาย อ่ะหนึ่งคนหนึ่งคนขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมานั่งรอวันนี้เลยโดนกินไปแล้วหนึ่งคนแล้วต่อไปสองคนนี้ เฮ้ยเฮ้ย โดนกินอีกหนึ่งคนน้องหอมโดนกิน กินพร้อมกันเลยเหรอเอ๊ะ กันหัวไว้ก่อนหัวกันหัว อ่ะกันหัวกินสิขอให้กิน กินเลยกัดอาย โดนกินแล้ว รอบนี้นะต้นน้ำนะคะเป็นเลยไม่ต้องน้อยออกเลยนะคะต้นน้ำจะกลายเป็นฉลามแล้วแล้วกติกาก็คือห้ามขึ้นมาบนบกคนที่เป็นคนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวฉลามเดินขึ้นมาไม่ได้ <laughs> โอเคฉลามเริ่ม ไล่ล่าเลยฉลาม ไล่ล่าใครดีมองหา เร็วสิฉลามหิวได้แล้ว หิวได้แล้วไปกินคนได้แล้วแล้ว กินกินใครดีใครที่ช้าที่สุดใครที่อ่อนแอที่สุด พร้อมไปแล้ว <laughs> กินใครเฮ้ย ฉลามฉลามโอ้โหมีท่าด้วยนะมีท่าด้วยโอ้โห เฮ้ยจะกินได้ไหมเนี่ยเฮ้ย อุ้ย อ๋อโดนกินแล้ว ออกเต็มเลยอะโอ้โหเที่ยวฉลาม พร้อมแล้วล่าเหยื่อเฮ้ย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  กินได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย สรุปฉลามกินไปแล้ว กินพี่โต้กินน้องหอมเรียบร้อยภารกิจนี้ฉลามกินครบสามคนไปแล้ว ต่อไปภารกิจคือกระหังกินคนเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> คือพยูนกินคนไม่ใช่ฉลามฉลามเหมือนเดิมร่างกายเหมือนพยูนไปนิดนึงโอเคพร้อมไปเลยไล่ล่าสามคนเลย โอ้ไปแล้วฉลามตัวใหญ่มาก ฉลาม ฉลามบุกแล้วนะ เฮ้ย โดนแน่ เฮ้ยเฮ้ยกินไก่กินไก่ กินไม่ได้แน่เลย โอ้โหฉลามหัว ยังไม่ได้เลยนะฉลาม จะโดนแล้ว ต้นน้ำต้นน้ำโดนกิน ต้นน้ำโดนกัดไปแล้วพี่เหรอ น้ำตายไปแล้ว น้ำตายแล้ว ไอ้ บอกยังไม่ตาย เอาโดนกินแล้วโดนกินแล้ว ตายแล้วหนึ่ง อ๋อพี่โต้พี่โต้ลงฉลามไม่ได้ เฮ้ยพี่โต้ พี่โต้ พี่โต้โดนกินอีกแล้วหนึ่งดูกัดเราละกัดเราละ
ฉลามกินแล้ว
ฉลามมาแล้วน้องหอมเอ้ยน้องหอมตายแล้วน้องหอมขึ้นบกตายภารกิจพ่อสำเร็จกินครบหมดแล้ว ต่อไปน้องหอมเป็น Baby Shark ถ้าเธอกินไม่ได้เธอจะหิวแล้วเธอก็จะตายเองเลยนะ กินได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเร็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 วโอ้โห Baby Shark ไม่ไหวเลย อ้าปากอย่างเดียว เดินไม่ทัน เร็วเร็วเร็วว่ายน้ำหน่อยว่ายน้ำนี่สามคนเลยเร็วกินสิกัดกัดน้องหอม เอาได้แล้วเนี่ย ตัวเหม็นหน่อยตัวเหม็นหน่อยแต่กินได้เลยกินกินกินกัดเลยกัด เอาพอตายยังน้องหอมกินยังเนี่ย อ๋อกัดแล้วกัดแล้ว มาแล้วพี่โต้ Baby Shark ตามหามนุษย์กินแล้ว
ตูดใส่ตูด
ฮะ Baby Shark เต้นด้วยเหรอใส่ตูดอีกอือหือแสดงว่าคิดว่าเหยื่อล่าง่ายมากๆเลยชิลมาก
ผมว่าดีใจไงที่จะได้กิน
ดีใจมากเลยงั้นกินให้ทันเลยดูดิคนนอนว่ายน้ำแบบชิลมากเดินแบบชิลมาก Baby Shark ก็ชิลเกินไปนะคะ ไปแล้ว
คนก็ชิว
คนก็ชิล Baby Shark ก็ชิลจะได้กินไหมเนี่ย
ไปว่าไม่เกี่ยวแล้ว
ได้กินไหม เฮ้ยอ๋อ กินไหมเนี่ย Baby Shark วันนี้เราจะได้กินไหมคะ
อย่าไปพี่ชักตายแน่
Baby Shark น่าจะตายแล้วค่ะเพราะว่าหมดแรงกินมนุษย์ไม่ได้ เอากินคนนู้นเลยเหรอ กินเลย
หนีอ่ะ
ทันไหมเนี่ย Baby Shark
ก็คนต้องหนีแล้วหนีปลาฉลาม
เอาเดินเลยนี่ ตัดเลยเนี่ยตัดทางเลยเนี่ยว่ายน้ำเลย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาจะได้ขาแล้วเนี่ยโอ้โห Baby Shark โดนน้ำ <laughs> Baby Shark กลัวน้ำใส่ตา และแล้ว Baby Shark ก็ได้ตายไปในที่สุดเพราะว่าไม่ได้กินเนื้อมนุษย์แล้ว <laughs> ไม่ได้กินอะไรเลยกวดไม่ได้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็เล่นเกมปลาฉลามกินคนแบบสนุกมากๆเลยแบบ วันนี้ฉลามอิ่มหมดเลยทุกตัวยกเว้น Baby Shark น้อยตัวนี้นะคะต้องตายเพราะว่ากินคนไม่ได้เลย งั้นวันนี้เราต้องขอตัวลาก่อนใช่ไหมคะ
ไปวิชาไปกินคนอื่นดีกว่า
บ๊ายบายนะคะแล้วเจอกับพวกเราสามหมูซ่านะคะคลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
ไปวิชาไปคนอื่นไปคนอื่น
ย